เดี๋ยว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 
พร้อมกันใครนะ
กอใหม่กอใหม่ กอใหม่ กอใหม่เลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาไหม
เออมันไม่พร้อมเขาไม่ไปพร้อมกัน
ไม่พวกผมไปพร้อมกัน
เออ
แต่เท่าแก่ไปหลังเอง
ใช่
เช็ครถเช็คอะไรแต่เช้าหมดแล้ว
หมุนหมุนอันนั้นหน่อยเนี่ยหมุนหมุนหมุน เออ
นี่
เอาฟังฟังหลักฐาน ฟัง
ตื่นกินแต่เช้า ผมตื่นแต่เช้าผมก็ไอ้ทำกับข้าวทำอะไรก็กินข้าว
เฮ้ยทำไมเสียงมันไปอยู่นู่นวะ
ดูดูดู รีบหนี เดี๋ยวคุยกันก่อน เอ๊
อู้โกอะไรไปเยอะแท้
เริ่มใหม่ไงเริ่ม
เริ่มใหม่เลย
เปิดเองเหรอ
เอาเอาเอาเสียงในช่วงนั้นนะ
ไปเองไปเอง
นี่
เขาเราไปเขียวอีก
รอไฟเขียว
ไหนบอกว่าไม่กิน ฮะ ดาโด ไหนบอกว่าไม่กิน
ได้ถ่ายไหมมีหลักฐานไหม
ฮะ
ว่าเออได้ว่าไปกิน
ไหนว่าไม่กิน
ผมไม่กินซีเรียสผมกินเบียร์
ผมซื้อมากินเองนั่นน่ะ ทำไมบังอาจกินของผม
นู่นนู่น
อืม
ของเจ้าของอยู่นู่น
ได้เรื่องอีกแล้วนี่ได้เรื่องอีกแล้ว
เพราะว่าน้ำมันมาส่งอยู่ เดี๋ยวถ้าพี่ไม่มีเดี๋ยวเติมก่อนก็ได้ไอ้มอสล่ะ เดือนหรือยัง
โอ้ยยังไม่ขึ้นไปเลยยังไม่ขึ้นไปขึ้นไปเนี่ย
ไม่รู้ดิ
อะไรมีน้ำมันอยู่ขนาดนี้ ขนาดเติมไปใส่ขึ้นไปขึ้นขึ้นหน่อย
อุ้ยถังนั้น
เติมคนละห้าร้อย
สองร้อย
เออถังสองร้อยละไม่ไม่น่าจะวิ่งได้
เออ
ครับยกมันหมดเลย
เออ
ไปได้มอเตอร์ไซค์
ก็ไอ้บอสซีนยางหนู
โอ้ยเป็นคอนเทนต์ดี
เดี๋ยวฟังนะทุกคนฟังเด้อ ผมบอกอยู่ว่าไปพร้อมกัน
ร้อน
เดี๋ยวเลย
ร้อน โอ้ ตายตาย ก็ไม่รู้เลยว่าให้บอกเติมไปคนละห้าร้อยอ่ะ ไปพร้อมกันนี่แหละเดี๋ยวรอ
โอ้พรุ่งนี้ไม่ไม่ได้วิ่งใช่ไหมหยุดใช่ไหม
เดี๋ยวไปตามตูด
พรุ่งนี้หยุดนอน
เฮ้ยเขาว่าไปตามตูพี่ชายแต่ก็ไม่เห็นตามตู
โอเคครับเดินทางมาถึงแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปข้างล่าง
เออ นี่ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว
อ๋อนี่ตัดเลยนะ
เออตัดเติมน้ำมัน
เอ้าทำไมตัดมาเนี่ย
พี่เป็นคนตัดเอง
หลายคนอาจจะจำ
ไหนไอเสียงไปพร้อมกันอ่ะ
อะไรนะ
ที่เดิมนี่ ห้าร้อยป่ะโอเคครับเดินทางมาถึงแล้ว ก็ไม่รู้เลยว่าให้บอกเติมไปคนละห้าร้อยอ่ะ
เอาแล้วเดิม
ปตท
อืม
อ่า
ไปพร้อมกันนี่แหละเดี๋ยวรอไปพร้อมกันเด้อ
เออ
อ่าบอกให้รอไปเพราะผม
อ่ารอไปพร้อมกัน
เออ
แล้วพี่พูดว่า
โอเคครับเดินทางมาถึงแล้ว
โอ้ตัดต่อ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน
ลบ ตัดต่อคลิป
อยู่ในปั๊มนะ อยู่ในปั๊มไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ท้ายนั่นแหละรู้ว่าไม่ได้ท้าย
โอเคครับเดินทางมาถึงแล้ว
อืม
แต่ถ้าท้ายนั่นน่ะเสียตินโดน
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน
เต็มเต็ม
พอแล้ว เอาแล้วมันจะมาม่า กินเหล้าดีกว่าตกลงหยุดใช่ไหมพรุ่งนี้
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยววันนี้มาชี้แจงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีเจ
ชี้แจงแถลงไข
เดี๋ยว อ่ะ
เออ ไปไปไปกลับบ้านเร็ว เจดาโทรตามแล้ว
ครับโทรตามนี่เบิกตังค์เหรอพี่
เอาอีกแล้ว
อะไรทำงานอะไรวันสองวันเบิกตังค์
อ้าว เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีธุระครับพรุ่งนี้มีธุระ
ทำงานสองวันสามวันเบิกเงิน
อู้
เออ
เนี่ยเนี่ย มีแต่เท่าแก่เรียก ฮัลโหลพี่ชายมาเอาตังค์
อ๋
นี่นี่นี่
อืม
อตรงนี้
เออ
อืม
ตายแล้วเมื่อไหร่เขาจะโทรเนี่ย
อะไรจะเบิกตังเบิกตังอย่างเดียวเลย
ฮะ สองเดือน
เออ นี่เด้อ
เออครับครับว่ามาว่ามาว่ามา
อ่า
อ่าวันนี้ก็
ผมก็รู้อยู่ข้องใจตั้งตั้งแต่เมื่อเช้านั่นแหละเอาว่ามา
เดี๋ยว ผม อย่างนี้
ครับ
เมื่อเช้าเนาะ
ครับครับครับ
ผมบอกว่าไปพร้อมกัน
ใช่
บอกไปพร้อมกันเด้อ
เออ
เอา
พร้อมครับ
ผมผมผมกำลังไปพร้อมกัน
เออ
พอไปพร้อมกันปุ๊บผมก็กลับเอ่อกำลังหันเดินไปเอารถหกล้อ
ครับ
อาจารย์ชายก็ไปแล้วพูด
อ่า ก็พวกผมพร้อมแล้วไง
อ้าว ก็ไหนว่าไปพร้อมกัน
เอาก็ผมไปพร้อม
ก็พร้อมไง
ผมยังไม่พร้อมเลยผมบอกว่าให้ไปพร้อมกัน
กันไง อ้าว
ผมเป็นคนไปจ่ายเงินค่าเติมน้ำมัน
ใช่ไหม
เออแล้วทำไมพากันไปถึงแล้วทำไมไปเติมน้ำมันกัน
ก็ไม่รู้แล้วผมไปผมยังไม่กล้าเติมเลย ผมไปผมยังไม่กล้าเติม
นี่
เออ
คือผมให้ไปเติมปตทอ่ะเพราะว่ามันมีส่วนลด
ใช่ เออ
อ่าเติมแปดร้อยลดยี่สิบบาท
เออหัวหัวจ่ายเดียว
อ่า ใช่
เออ
ไม่ครั้งเดียว หัวจ่ายเดียวต้องเติมแปดร้อยลดยี่สิบบาท
<laughs> เออ
อ่า
ใช่
หมดเขตวันนี้
อ๋อ
อ่าผมก็เลยครูเอให้ใบมา
เออ
ให้มาสี่ใบ
เออ
อ่า ไม่งั้นผมฮะผมก็ไม่ให้ไปเติมนู่นหรอก
อืม
ปกติก็เติมอยู่ทางนี้เนาะ
เติมพีที
เออ นั่นแหละก็เลยจะให้ไปเติมนู่นเพื่อจะได้ลดอ่าเติมจากน้อยแปดร้อยก็ลดยี่สิบบาทใช่ไหม
อ๋อ เออ เออ ใช่ใช่ใช่
แปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่
เออ
แปดสามยี่สิบสี่
อืม
สามคันก็หกสิบบาทใช่ไหม
ใช่
เออหกสิบบาทได้คาราบาวหกขวด
อ่า เออ
ทีมงานเรามีกี่คน
ก็มีพอดีอ่ะ
อ่าหกคน
เออ
ได้คาราบาวคนละขวด
ใช่ เออพอวันนี้อด
มันก็มีความหมายนะ
สมพอแต่วันนี้อด <laughs> โออด
เออ เนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ย มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเงินแค่แปดสิบบาท
อ๋อ
ทำให้มีปัญหา
เออเออ้
โอ ยคุณดูถูกเกินไปเงินน่ะ
เออ อย่าหมิ่นเงินน้อย
เอ อ
อย่าคอยวาสนา
อันเนี้ย
เออ
ไม่ว่าหรอกเสียงที่หนูบอกให้ไปพร้อมกันแต่คือเราผิดเอง
ใช่
ใช่
ใช่ ก็คือทีมงานเราพร้อมแล้วไง
เอออันนี้ไม่ได้ว่าคือเราเป็นคนผิด
ทีมงานพร้อมอะไรผมบอกให้ไปพร้อมกัน
พร้อมกันเอ
ไม่อันนี้คือเท่าแก่ไง
อ
อืม
ก็คือเท่าแก่ไงแต่แต่พวกผมพร้อมแล้วไง
เออผมก็เห็น เออแต่ได้ยินว่าถ้าแกบอกให้ไปพร้อมกัน
เออ
ผมก็คิดว่าเออพี่ชายไปแล้วไอ้มอดไปแล้วอ้าวแล้วก็ตามกันไปเออ
อ่า
ใช่
นะนั่น
เอาแล้ว
แล้วเท่า
แหละเออ
ผมล่ะ
พอดีเท่าแก่ขับหกล้อเองไง
ผมก็ขับหกล้อเองเนาะก็ต้องรู้ดิไปพร้อมกันนะผมยังไม่พร้อมเลย
อ่าก็เลย ก็เลยมันอาจจะแบบ
เออ
ใช่ใช่ใช่เออนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเออคันแคง
มีอะไรนิดนึงที่ไม่เออไม่เข้าใจกันเนี่ยอาจอาจอาจจะ
เออ
อ่า
เออ
คือ
บางครั้ง
ผมจะบอกเลยนะ
เออ
ที่คนว่าเงินแค่แปดสิบบาทอะ
เออ
ทำให้มีปัญหาจริงๆแล้วผมไม่ได้ซีเรียสกับเงินแปดสิบบาท
ใช่ ใช่
ผมซีเรียสกับว่าเฮ้ยผมเป็นคนสั่งว่าให้ไปพร้อมกัน
สั่งแล้วทำไมไม่ทำตามแค่นั้นเอง
อ่าเออครับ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 
ทำไมไม่ทำตามเราบ้าง เออ ใช่ไหม
ครับ
ครับครับ
เออแล้วจะให้มีเท่าแก่ทำไมวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม
ถูกถูกครับถูกครับ
เออ กองทัพ
อะไร
ต้องมีผู้บัญชาการ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ต้องมีผู้นำ
นั่นแหละ
มีแม่ทัพ
เออ
อย่างตำรวจก็ต้องมีอะไร
อ่า
มีมีอะไรใช่
นะ โรงพักหนึ่งก็ต้องมีผู้กำกับสั่งงานเออสั่งงานลูกน้องต้องทำตาม
เออมีผู้กำกับเออ อืม
ถ้าไม่ทำตามนี่คือผิดแล้ว
อ่า
อ่าคือผมก็วางแผนเรียบร้อยแล้ว
เออ
ว่าวันนี้ต้องไปวิ่งอยู่นู้น
เออ
อ่าไปเติมน้ำมันอยู่นี่
อืม
มันต้องมีเหตุผลที่ให้ไปเติม
อืม
นั่นแหละ ไอ้คำว่าเงินแปดสิบบาทอะ ทำให้มีปัญหา
อืม
คือผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นผมซีเรียสเรื่องว่าต้องฟังผมหน่อยอ่านะการสั่งงานต้องฟังผมผมไม่ทำงี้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 
อืม อืม
ต้องฟังผมหน่อย ก็แค่นั้นแหละ แต่ว่าอย่าดูถูกเงินแปดสิบบาท
มีอะไรมากมายหรอกครับ
อย่าดูถูกเด็ดขาด
เดี๋ยว ไอ้เท่าแก่จบผมไม่จบนะ
เออเอา
แต่อันนี้ไม่มีใครถ่ายคลิปนะ ไปด่าผมนะ ด่าแม่งเด็กปั๊มนี่มองเต็มเลยอ่ะ
อีกปั๊มไหน
เด็กปั๊มปตทอ่ะ
นี่
ตะคอกผมเนี่ยตะคอกเสียงดังด้วย
โอ้ลั่นรถลั่นปั๊มเลย
ลั่นปั๊มเลยอ่ะลั่นน่ะเด็กปั๊มกลัวน่ะ
เด็กปั๊ม หันมามองเต็มเลย
หันมามองเลยอ่ะว่าตะคอกผมอ่ะผมยังงงเลยอ่ะตะคอกผมทำไม
เอา ก็นี่ไงหัวโจก หัวโจกเลย
อ๋อ
ถ้ารถไม่ไปก็ไม่มีใครไปเออ
อ๋อ อ๋อใช่ไหม
แต่นี่จะไปถึงจอดรออยู่หน้าปั๊มปั๊มปตทก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป
อ๋อ ใช่ไหม
ไอ้พวกนี้ไปก็เข้าปั๊มเข้าปั๊มเติมเติมเติม
ไม่และ
เออ
รูดรูดรูด
ไม่พี่เข้าใจไหมและแกไปจอดอยู่ข้างหัวจ่ายคิดว่าผมคิดว่าแกเติมแล้ว
โอ้
ยังไม่ได้เติม
เอออ้าวใครไม่บอกก็ยังอย่าเพิ่งเติมแกบอกจอดก่อนเออแกได้ใช่ไหมใช่ไหมเรา
ยังไม่ได้เติมเห็นไหมต้องถอย
ใช่ไหมเรา
ครับผม
รถกลับมาคืนน่ะนะ
เราเราตอบไม่เราใช่ไหม
ใช่ครับ
เราคิดว่าแกเติมกำลังเติมน้ำมันอยู่ไก่มอสใช่ไหมล่ะเออนั่นแกก็จอดอยู่หัวจ่ายเลย
ครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรผ่านกันแล้วโอเคเออ
เคลียร์กันไป
เออเอา
โอเค
ไอ้เรื่องนี้มันก็
เอาเมื่อเช้า
ใช่เรื่อง
เดี๋ยวเมื่อเช้าเด็กปั๊มมองเต็มเลยบอก
เรื่องเรื่อง มองเต็มมองเต็มเลยมองเต็มเลยมองว่าโอ้โห เท่าแก่เจ้าคือโหดแท้ว่าแบบ อย่างนี้แหละ <laughs> ผมบอกว่าอย่างนี้แหละไม่เป็นไรเติมมา <laughs> เติมน้ำมัน
ไม่กล้าเติมบ่
ไม่กล้ากดไหนเติมเนาะ
ไม่มีใครกล้าเติมเลย
จริงๆเมื่อเช้าอ่ะเด็กปั๊ม แบบไปยืนกลุ่มมันหันเวลาผมพูดนี่หันมาพรูบเลย
หันมาหมดเลยอ่ะ
หันมาหมดเลย
ทางปั๊ม
กลัว
เสียดายไม่มีกล้องถ่ายให้ดู
ทางทางปั๊มมีกี่คนหันมาหมดอะ
พี่ทีพี่
ปั๊มปตทอ่ะ
เอา
ไม่มีกล้องว่ะ
เมื่อเช้าอ่ะผมเห็น สนั่นปั๊มเลยคนเดียวเลย
กลัวจะมีปัญหาไงกลัวจะมีปัญหาไงเด็กปั๊มมันเลยกลัวไงกลัวจะมีปัญหาไง
โมโหมาก อืม นั่นแหละผมโมโหมากเลย
เออ
ผมกลัวแบบมีปัญหาเหมือนออนิวที่เติมน้ำมันแล้วชิ่งหนีอ่ะ
อ๋อสี่
เออ
แบบนั้นแหละอืม
พันนะนะอ๋อสี่พันมีสองแกลลอนอีกนะ
นั่นแหละ จริงๆเลยผมว่าจะบอกเด็กปั๊มอยู่
เออ
เติมให้ได้ยังไงวะ
เออ
เท่าแก่ยังไม่ไปเลยเติมให้ได้ไง
เออ เออเออเออ
พากันเติมแล้วก็ออกจากหัวจ่ายเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เออต้องรอก่อนนี้
ไม่
อืม
ไม่บริการบริการบกถอยหลังไงนะ
ปั๊มอ่ะปั๊ม ปั๊มผมไม่ได้เติมประจำเนี่ย
เออ
รถผมเพิ่งไปเติมเนี่ยทำไมเติมให้อ่ะ
เออ ก็นี่ไงเด็กปั๊มมันเลยกลัว
เออ
เห็นตะคอกตะคอกมันเลยกลัวไงมันกลัวอุ้ย กลัวที่จะไปฟ้องผู้จัดการมันว่า เติมให้ได้ไงผมยังไม่มาอะไรแบบนี้ไงเออ
เติมไม่เติมเสร็จแล้วรถหนีเอารถออกเอา
รถนี้ทำไงอ่ะเออ
เติมเสร็จออกจากหัวจ่ายเอา
นั่นแหละ
บอกยังไงเมื่อเช้า บอกเดี๋ยวเท่าแก่ไม่จ่ายเหรอ ใครบอกเติมเสร็จ
ไม่มี
ไม่มีใครบอก
เอา
ไม่มีเลย
เติมเสร็จแล้วก็ออกจากหัวจ่ายเลยนะ
ใช่
ไม่ก็เด็กปั๊มก็ไอ้มอสไปจอดจอดนะผมก็ไปจอดตามก็จอดข้างก็โบกไอ้ตาหากถอยหลังไปจอดข้างๆรอ
เออ เออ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 
เพราะว่าไปจอดเราข้างเลย
เออ เออ
เออ
อืม
อืม
เติมเด็กปั๊มบอกให้ไปจอดเราข้างเลยไอ้ละผมก็ไม่กล้าเติมยังยังยังไม่กล้าเติมวะเอ้า
แล้วก็พี่ชาย
ทำไม เขาเติมวะ ตอนนี้แหละไปเห็นเห็น เสียไปนั่นแหละผมไปอ่ะ ผมก็เลยไปถามว่าแม่โคเติมไหม เสียบอกว่าเติม เติมผมก็เลยให้เขาเติมเทเลอร์ให้ห้าร้อยแล้วก็เติม แมคโครนั่นแหละ ผลสุดท้ายผมผิด ผมเป็นผู้นำ
อืม
เป็นผู้นำ
ใช่ไหม
ใช่
ผมผิด
เป็นผู้นำพาไป
อ่ะผมผิดนะ เอฟ ซี ผมผิดเด้อ เท่าแก่ไม่ผิด ไอ
มันผิดทุกคนแหละพี่ไม่มีใครหรอกครับผิดทุกคนแหละผิดจะเท่าแก่แค่ดูเอา
ไม่คือ
เออ
เดี๋ยว
คือการทำงานเนาะ
ครับครับครับ
ใช่
ผมเป็นผู้นำเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ผมสั่งอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้เราก็ต้องเออเราก็ต้องรอก่อน คือผมเคยบอกแล้วว่าการที่คุณจะทำอะไรอ่ะ
อืม
ถ้าผม
ถ้าคุณ คิดว่าทำแล้ว มันมีปัญหาตามหลังคุณอย่าเพิ่งทำ คุณต้องบอกเขาก่อน
อืม เออ
อ่าต้องแจ้งเท่าแก่ก่อนว่าเอ้ยอย่างงี้อย่างงี้นะ
ไม่ได้เออไม่ได้ไม่ได้อ่า
อ่า นั่นแหละ
น้ำลมกับเหล่าตีน
โอเคครับ
พอแจ้งแล้วผมบอกเอ้ยไม่เป็นไร
เออ
เนี่ยไม่เป็นไร
อืม
พอพี่ไปทำปุ๊บพอผิด ผมก็ไม่โทษพี่ไม่ได้
ใช่เออ
อ่านั่นแหละ
เออ
เนาะ
โอเคเข้าใจครับ
แต่แต่วันนี้ผมก็ผมก็ซีเรียสอยู่นะ
ครับผมเข้าใจอยู่ว่าซีเรียสครับ
ครับ ผมบอกว่าไปพร้อมกัน
ถ้างั้นก็คงไม่สนั่นปั๊ม <laughs> ขนาดนั้นหรอก
ผมอุตส่าห์เตรียมบินรถน้ำมันไว้ไปสี่ใบได้แปดสิบบาท กะว่าจะให้มอสแต่โอ้เติมคนละห้าร้อยใช่ไหม
เออ อ่า
คือให้เติมหัวจ่ายเดียวกันกดหนึ่งพัน
หัวใจเดียว อ่า
แล้วก็เติมไปมอสห้าร้อยเติมแต่โอห้าร้อย
โอห้าร้อยเออ
มันก็จะลดยี่สิบบาท
ลดยี่สิบบาทเออ
อ่า ของพี่ชายใช่ไหม
เออแล้วก็เหลา
เทเลอร์กับรถไถ
เออ เออ
คนละห้าร้อยหัวจ่ายเดียวกัน
เออ ลดยี่สิบบาท
มันก็ลดอีกยี่สิบบาท
เออ
แมคโครหนึ่งพัน
แมคโคร ยี่สิบบาท
ลดยี่สิบบาทเป็นหกสิบบาท
เออ เออ
ได้คาราบาวหนึ่งขวดนะ
ได้คาราบาวเออได้คาราบาวทีมงานคนละขวด
อืม ครับ นั่นแหละ อย่าดูถูกเงินน้อยนะครับอย่าดูถูกเงินแค่หกสิบแปดสิบบาททำให้มีปัญหา
เออ
ไอ้นั่นเรื่องนั้นผมไม่ซีเรียสผมซีเรียสที่ว่าผมบอกว่าให้ไปพร้อมกัน
เดี๋ยว
รอผมก่อนได้ไหมไปพร้อมกัน
เดี๋ยวก็รัน
เออให้ฟังหน่อย
แค่นั้นเอง
ร้องเพลงได้ไหม
นั่นแหละ
ผมร้องเพลงได้ไหม
ได้
ผิดไปแล้ว
ลองมาเลย
ก็จะขอยืนยัน ว่าผมจะไป
พอพี่พูดปุ๊บเห็นไหม พักปุ๊บออกไปแล้วเอาแย่รอทำไมนะพี่
ผิดไปแล
ผ้มโมโหตัวนี้แหละไอ้เรื่องแค่ว่าคนว่า
ว
แปดสิบบาททำให้มีปัญหา
เออ
อันนั้นผมไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสครับ
ผมซีเรียสที่ว่าทำไมไม่ฟังผมหน่อย
อ่าครับครับครับ
เออนั่นแหละเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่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 ผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
ถ้าผมล่วงเกินพี่อะไรผมก็ขออภัยด้วยครับ
ก็ครับผมครับครับครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับครับ
ในฐานะที่พี่ก็เป็นผู้ใหญ่เนาะอายุเยอะกว่าผมเนาะ
ใช่เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่แต่ก็ดื้อ
ครับ ครับนั่นแหละ
ดื้อดื้อด้วยดื้อด้วยดื้อ
ดังนั้นผมผมบอกก็ฟังผมหน่อยผมก็วางแผนไว้เรียบร้อยหมดแล้วว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจันโอ
นะ
ไม่พี่
จันโอ
พี่ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
คำพูดก็คือ อีกหน่อยก็ไปจอดรออยู่ปั๊มปตทเด้อรอพี่ไปก่อนเออโอเคงั้นใช่ นั่นแหละมัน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 
คือมันมันพูดไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ
ไม่คือ
คือเราพูดตั้งแต่ตรงนี้แล้วว่าไปพร้อมกัน
เออก็ เออไปพร้อมกันแต่
เออ
อ่ารอ
ว่า
เออ
ไปพร้อมกัน
อืม
เออ
แต่เขาอะไปก่อน <laughs> อะไรก็เลยก็ต้องพักเออเออ
เออแต่นี่ก็ออกไปพูดเลย เออ มันก็ใช่อยู่ถ้าว่าผมพูดอีกอย่างหนึ่งเนาะ
เออ
เออ
ว่าเดี๋ยวไปจอดรออยู่หน้าปั๊มมอทออย่าเพิ่งเติม
เออ
เออ
เด้อ
เออแล้วก็อีก
เออ
คือ
อีกอีก
คืออันนั้นมัน เราก็ไม่นึกถึงว่าจุดนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็นึกถึงแต่ว่ารอไปพร้อมกันคือต้องไปพร้อมผม
ใช่
อ่าผมก็คิดว่าอย่างนี้ไงเพราะผมขับหกล้อใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่า
ใช่
พอพอผมพูดว่ารอไปพร้อมกัน
เออ
ผมหันหลังปุ๊บไปเอาหกล้อพี่ชายออกตัวไปแล้ว
อ่าเขาเขาก็ไปพร้อมกันแล้ว เขาก็ไปพร้อมกัน
เออ
ไปแล้วพูดอ้าวผมก็คิดในใจเฮ้ย
ก็ไปพร้อมกัน
ก็บอกว่าเราไปพบกันทำไมไปก่อนผมวะ
เออ
ผมก็งง
มันก็มีมันมี
นั่นแหละ
เออ
สองประเด็นคือ
นี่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 
เอออ่าอันนี้มันก็
อ่าการเออคือ
อ่าถือว่า
โอเคไม่เป็นไรเนาะ
อาจจะไม่เข้าใจเออ
ใช่ใช่ใช่เราเคลียร์กันแล้ว
จบ
ก็ก็มีอย่างนึงคือว่าคือเออไปจอดรออยู่
จบ
เออในปั๊มอย่าเพิ่งเติมรอพี่ไปก่อนเออมันก็มีสองกรณีคือไม่
อ่า
อืม
ว่ากันหรอกพี่เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เออ
คืออันนั้นมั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 นไม่คิดถึงขนาดนั้นไง
ยังไม่คิดไง <laughs> เออใช่เออใช่
คือเราคิดถึงแค่ตอนนี้ว่าไปพร้อมกันไงอ่า
เออ
อืม
เพราะว่าตอนเช้าก็ช่วงนี้มันก็รถเยอะด้วยเออเมื่อเช้ารถเยอะนะจริงเช้ารถ
อืม แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เราก็
ก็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 อยู่ด้วยกัน
อยู่ เลิกงานนั้นก็กินเนี่ยนั่นแหละไม่ได้มีผิดใจไม่ได้อะไรกันหรอกครับ
เอออยู่ด้วยกันนี่ฮะไม่มีอะไรกันดอก
นั่นแหละ ถ้าผิดใจกันอะไรผมก็ไล่อาจารย์ชายออกไปแล้ว
เรื่องอะไรผมจะออก
เออ
อืม
ผมไม่ออกอ่ะ
เพราะว่า ไปไหนก็ไปไม่ไปผมอยู่นี่เลย
อะ
<laughs>
แต่ผมขอย้ำนะครับ คนที่คอมเมนต์มาว่าเงินแค่แปดสิบบาทเนี่ย อย่าดูถูกนะครับ คุณเคยแบบ คุณเคยแบบไม่มีเงินติดกระเป๋าสักบาทไหม
เออ
หนึ่งบาทสองบาทยังมีค่าน่ะ
นั่นแหละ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 
คุณคิดดูไหม อะเชื่อไหม
เออ ใช่เชื่อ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 
หนึ่งบาทยังมีค่า
อ่า
คุณไปซื้อคาราบาวอ่ะ คุณมีเงินอยู่เก้าบาท
อืมอืมอืม
ขาดหนึ่งบาท
เออ
ผมขาดหนึ่งบาทครับ
เออ
บางร้านเขาไม่ให้คุณเซ็นนะผมบอกไว้เลยเขาไม่ให้นะ
นั่นแหละนั่นแหละ อืม อ่า
อ่า เงินบาทหนึ่งก็มีค่านะครับ
อืม
อย่าไปดูถูกเงินน้อย อย่าอะไรนะ
เดิน
อย่าไปคอยวาสนา
อย่าอย่าอย่าหมิ่นเงินน้อย
อ๋ออย่าหมิ่นเงินน้อย
อย่าคอย อย่าคอยวาสนา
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 เออเดี๋ยวจะพาใจจน
อ่า นั่นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเรียบร้อยนะโอเค
สวัสดีครับ